กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 292 ประจำเช้าวันอังคารที่ 13 เดือนพฤษภาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทจ้ะ1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารค่ะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยมาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆค่ะ ขออนุญาตซูมกันนะคะ สมเด็จเกศชัยโยจ้ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะปี 2521จ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาทจ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 3จ้ะ รายการที่ 3 หลวงพ่อกระเสมเขมาโกนะคะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ๆขาเหรียญเก่าค่ะ สภาพเก่านะคะ เหรียญสภาพเก่ามีเลี่ยมขอบข้างค่ะ รายการที่ 3จ้ะหลวงพ่อเกษมค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะพี่ขารายการที่ 4 พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รุ่น 2 ค่ะพี่ๆขาปี 2507 ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ หลวงปู่ฟั่นรายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะ รายการที่ 5จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 พระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ 6 นะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ๆขาเหรียญเก่าค่ะ หลวงพ่อคูณปี2512จ้ะ รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9พระคงค่ะ พระคงลำพูนนะคะพี่ขามีเลี่ยมขอบข้างค่ะ จ้ะต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา พระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ รายการที่10นะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเลี่ยมขอบข้างนะคะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะ พระซุ้มกอรายการที่11จ้ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ด้านหลังยันนูนนะคะพี่ขารายการที่12ค่ะปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรายการที่13จ้ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆขา สมเด็จจิตรลดาค่ะ รายการที่14จ้ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15หลวงพ่อผางค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะปี2512จ้ะ หลวงพ่อผางรายการที่15ค่ะ ต่อไปรายการที่16จ้ะ16พ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะพี่ขาพ่อท่านเขียวรายการที่16นะคะปี2513จ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระนางพญาค่ะ นางพญารายการที่17นะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นสมเด็จรัศมีนะคะ สมเด็จรัศมีค่ะมีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะสมเด็จรัศมีหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ขารายการที่18จ้ะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาต่อไปรายการที่19ค่ะ19หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ <coughs> หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจานรายการที่20จ้ะต่อไปรายการที่21ค่ะ21เป็นหลวงปู่อ่อนค่ะวัดป่านิโคธารามนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ปี2524ค่ะ หลวงปู่อ่อนมาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่22ค่ะ22หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ เหรียญเจริญลาภเจริญยศนะคะปี2563ค่ะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นพระเดี่ยวลพบุรีนะคะ พระเดี่ยวลพบุรีค่ะรายการที่23นะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่24ค่ะ24เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะคะ ที่ระลึก ในการสร้างโบสถ์วัดโพธารามค่ะพี่ๆขาปี 2463จ้ะ ชินราชนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ค่ะ 25 หลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขา หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ 26 สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จเกตชัยโยนะคะพี่ขาเนื้อดำค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ 27 เป็นหลวงพ่อทองมานะคะ หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีค่ะ เหรียญอุดมทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทองมารายการที่ 27 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 ค่ะ 28 เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่ๆขา คุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมจ้ะ รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ 29 เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ อุ้ยโทษทีค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ เป็นพระกริ่งค่ะ พระกริ่งหลวงปู่ทิมนะคะ พระกริ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆขา <coughs> กลิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 30 จ้ะ วัดละหารไร่นะคะ รายการที่ 30 300 บาทค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้มี 2 รายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 จ้ะ หลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติปี 2469 ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการพิเศษรายการที่1นะคะพี่ๆขาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ500 บาทจ้ะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่2นะคะ พิเศษ2หลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะคะปี2517ค่ะ ปู่ทิมเจริญพรล่างปี2517นะคะพี่ๆขา รายการพิเศษ2ค่ะที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ พิเศษ2นะคะพี่ๆขา จ้ะ พิเศษ2หลวงปู่ทิม500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขา วันนี้มี2รายการนะคะรายการพิเศษจ้ะครบแล้วทั้ง30รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ